หวัดดีจ้า หวัดดีพี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนล จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนจะพาพี่น้องนะคะ มาชมความอลังการพี่น้อง ความอลังการงานสร้างของนักท่องเที่ยวประเทศไทยพี่น้อง ที่หลั่งไหลทะลักเข้ามาในประเทศไทยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบ้านเรา เดี๋ยวจะหาว่าสาวฝนอวยประเทศไทย อวยประเทศไทยบ่ลืมหูลืมตานะคะ อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ เอามา เอามาให้เบิ่งเลยนะคะ เอามาให้เบิ่งเลยว่านักท่องเที่ยวของประเทศไทยนี่หลายอีหลีพี่น้องนะคะ บ่ว่าจะเป็นฝรั่งนะคะ หรือว่าทางโซนเอเชียพี่น้อง เยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ แน่นอะยะพี่น้อง แน่นอีหลีนะคะ ล้นทะลักจริงๆนะคะ จริงๆแล้วเทศกาลทุกปีเนาะของประเทศไทยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะล้นทะลักจริงๆ แบบนี้จริงๆนะคะ คือประเทศไทยเนี่ยคือ number one อยู่แล้วนะคะ เรื่องการท่องเที่ยว แต่พี่น้องไผสิคิดว่าในสถานการณ์ของประเทศไทยนะคะ ที่นะคะ ที่เป็นแบบนี้น่ะ อยู่ทางชายแดนพี่น้อง แต่ว่านักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวประเทศไทยก็บ่ได้ลดลงเลยพี่น้อง ตั้งแต่ปี หกแปด นะคะ ตั้งแต่ก่อนสิ้นปี หกแปด จนถึงปัจจุบันพี่น้อง วันที่ ห้า มกรานะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะ น่าจะ สามสิบสาม ล้านคนแล้วพี่น้อง สุดยอดบ่พี่น้องเอ๋ยนะคะ อยากรู้บ่พี่น้อง เม็ดเงินน่ะพี่น้อง เม็ดเงินมหาศาลจากการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ น่าจะประมาณหลายล้านน่ะพี่น้อง หลายล้านล้านบาท น่าจะประมาณ สองล้าน สองล้านเจ็ดแสนล้านล้านบาทประมาณนี้ล่ะมั้งนะคะ ถ้า อ่า ข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะคะ คือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ หลายอีหลีพี่น้อง สุดยอดนะคะ โพดโพบักโมบักแตงนะคะ สุด เอ่อ แบบ สุดยอดอะ เหนือคำบรรยายพี่น้อง ให้ภาพมันบรรยายเองนะคะว่าเยอะขนาดไหน สุดยอดขนาดไหน สุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะ สถานการณ์บ้านเมืองนะคะของประเทศไทยนะ เป็นแบบนี้ แต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะคะ บ่ได้มีผลกระทบอิหยังเลยกับนักท่องเที่ยวพี่น้องนะคะ ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะ และก็แน่นมาก เป็นหยังถึงเป็นแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวแน่นแบบนี้ทุกสถานการณ์เพราะอะไร บ่งบอกถึงอิหยังรู้บ่พี่น้อง บ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพที่เข้มแข็งนะคะ คนไทยเข้มแข็ง ประเทศไทยเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขามีจุดแข็งเยอะนะคะ เขามีจุดแข็งหลายนะคะ บ่ว่าจะเป็น อ่า จุดแข็งเรื่องวัฒนธรรมพี่น้อง ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่สวยงามทันสมัย แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่มีความเป็นไทยค่อนข้างสูงมากนะคะ เอ่อ แล้วชาวต่างชาตินี่ก็นิยมชมชอบนะคะ เอกลักษณ์ของประเทศไทยเนาะ แล้วก็จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสถานที่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ บ่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่าจะเป็นทางภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็ภาคอีสาน แต่ละภาคนะคะจะมีจุดเด่นและก็ความงามที่น่าประทับใจและดึงดูด เอ่อ นักท่องเที่ยว ที่แตกต่างกันไปพี่น้องนะคะ นักท่องเที่ยวเบิ่งแต่แต่ละที่เห็นบ่ อย่างที่สาวฝนเอามาให้เบิ่งพี่น้องนะคะ ว่านักท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละจุดเยอะมากๆนะคะ แน่นนะคะ แน่นทุกที่อีหลีพี่น้องนะคะ แล้วก็เรื่องด้านอาหารนะคะ ด้านอาหาร ด้านการต้อนรับนะคะ นี่คือจุดแข็งทั้งนั้นของประเทศไทยนะคะ ทุกจุดคือจุดแข็งของคนไทยหมดเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะคะ นักท่องเที่ยวไว้ใจนะคะ ไว้ใจประเทศไทย ไว้ใจการท่องเที่ยว ไว้ใจ เอ่อ ทุกเรื่องนะคะ ถ้ามาประเทศไทยค่อนข้างมั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะคะ นักท่องเที่ยวจะไว้ใจมากๆ พี่น้องฮู้บ่ว่า สิบ อันดับนะคะ เดี๋ยวสาวฝนจะเอา สิบ อันดับของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเยอะที่สุดนะคะ มากที่สุดนะคะ ก็คือประเทศมาเลเซียพี่น้อง สี่ล้านกว่าคนพี่น้อง อันดับหนึ่งเลยนะคะ ประเทศมาเลเซีย สี่ล้านกว่านะคะ อันดับสองก็คือประเทศจีนพี่น้อง ก็คือ สี่ล้านกว่านะคะ ตามๆกันมาจากมาเลเซียนะคะ อันดับสามก็คืออินเดียพี่น้อง ประเทศอินเดีย สองล้านกว่านะคะ อันดับสี่ก็คือประเทศรัสเซียพี่น้อง หนึ่งล้านกว่านะคะ เกาหลีใต้ก็ล้านกว่าคนพี่น้อง ญี่ปุ่นก็ล้านกว่านะคะ สหรัฐอาณาจักรนะคะ ล้านกว่านะคะ แล้วก็อันดับแปดนะคะ สหรัฐพี่น้อง อันดับเก้า ไต้หวัน อันดับสิบ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ที่อยู่ใกล้ประเทศไทย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอานะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากขนาดไหน ประเทศไทยนะคะ คือสุดยอดอีหลีเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยคือ Number one นะคะ ไม่เคยที่แบบว่ามีประเทศไหนแซงได้ ตอนเนี้ยคือ Number one จริงๆนะคะ โดยเฉพาะกรุงเทพพี่น้อง ติดหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งของโลกเด้อ ประเทศไทยนะคะ กรุงเทพมหา มหานครนะคะ ติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะที่สุดพี่น้อง สุดยอดบ่ อลังการมากๆพี่น้องเอ๋ยนะคะ สุดยอดจริงๆ ตัดภาพมาบ้านเฮาพี่น้อง ตัดภาพมาที่บ้านเรานะคะ คือแบบ ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์อิหยังแบบนี้แบบประเทศไทยนะ นักท่องเที่ยวบ้านเราก็ยังไม่เยอะเท่าประเทศไทยนะคะ ก็ยังบ่หลายเท่าประเทศไทย สาเหตุหลักๆเลยที่เป็นปัญหาหลักแล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆเลยของบ้านเราคืออิหยัง ก็คือเจ้าบ้านนะคะ เรื่องของเจ้าบ้านนี่แหละอันดับแรกเลยค่ะ คือเจ้าบ้านของเราเนี่ยให้การบางที่นะสาวฝน อ่า มองว่าเป็นบางที่นะคะที่แบบว่าให้การต้อนรับไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เรื่องการต้อนรับ เรื่องการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว เรื่องการลักเล็กขโมย มันก็มีนะคะ มัน มัน มันค่อนข้างมีเยอะนะคะบ้านเรา มันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า นักท่องเที่ยวหลายๆคนมาแล้วก็ไม่อยากมาอีกนะคะ แต่ว่าคนที่อยากไปเที่ยวบ้านเราก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยประเทศลาว จุดที่น่าสนใจก็คือธรรมชาตินะคะ ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรที่สวยงามเนี่ย สามารถไปเที่ยวประเทศลาวได้นะคะ คือรับรองว่าไม่ผิดหวัง โดยเฉพาะหน้า หน้า หน้าฝนเนาะพี่น้อง หน้าฝนเนี่ยช่วงพวกเมืองเฟืองเนี่ย คือสวยมากๆพี่น้อง สวยมากๆนะคะ แต่เรื่องนักท่องเที่ยวที่จะมาเทียบกับประเทศไทยเนี่ยมันเทียบกันบ่ได้เนาะ เพราะว่าประเทศไทยมีจุดแข็งเยอะนะคะ โดยเฉพาะเจ้าบ้านเนี่ย เจ้าบ้านเขาแบบต้อนรับดีมากนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ สมาย สมายสยามเมืองยิ้มนะพี่น้อง ประเทศไทยนี่คือสุดยอดจริงๆนะคะ เรื่องการต้อนรับนะคะ แล้วก็เรื่องการพยาบาลนะคะ เรื่องแพทย์ เรื่องอะไร คือทุกอย่างเป็นจุดแข็งของประเทศไทยเบิดนะคะ ตอนเนี้ยคือการท่องเที่ยวของประเทศไทยคือมา number one เลยนะคะ number one อีหลี อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็อยากให้บ้านเราพัฒนานะคะ อ่า จุดที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นถนนพี่น้อง ถนนของประเทศไทย สาวฝนก็นำเอาถนนประเทศไทยงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ก็จะมีภาพติดมาบ้างนะคะ ภาพนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าก็ยังเห็นความงามของถนนประเทศไทยนะคะ อยากเอามาให้ดูเนาะว่าประเทศไทยมีความงาม มีความเจริญไปถึงไหนแล้วนะคะ ให้บ้าน ให้คนบ้านเราได้เบิ่งกันนะคะ ว่าแบบงามอีหลีพี่น้องนะคะ งามจริงๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะที่นักท่องเที่ยวชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องความสะดวกสบายนะคะ จะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะคะ คือค่อนข้างสะดวกสบายและนักท่องเที่ยวชอบมากๆเลย คือการแบบสัญจรนี่แหละพี่น้อง เรื่องการสัญจรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่องเศรษฐกิจเนาะ ถ้าเรื่องถนนหนทางถ้างดงามหรือว่าสะดวกสบายเนี่ยคนก็ชอบเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้สาวฝนก็บ่มีอิหยังพี่น้องนะคะ นำภาพงามๆนะคะ สวยๆของถนนประเทศไทยมาให้เบิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวฝนเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า